เปิดมามีภาพปกใหม่มาสวย พอเรากดสตาร์ทเข้าไป เอ้า อยู่ดีๆ กลายเป็น แบบว่าเมนูสมัยซูเปอร์ฟามิคอมขึ้นมา แล้วให้เรากดสตาร์ทอีกที รีวิวและบทวิเคราะห์ฉบับนี้นะคะ เป็นความคิดเห็นและความรู้สึกของเกาลัดที่นำมาเล่าให้กับเพื่อนๆฟัง ในอีกมุมมองหนึ่งเท่านั้นนะคะ ไม่ได้ชี้นำชักจูงแต่อย่างใด เพราะว่าทุกความคิดเห็น ทุกความรู้สึกของเราเนี่ยก็ย่อมแตกต่างกันนะคะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม รับฟัง เพราะเราไม่ได้บอกนะคะว่าคลิปนี้เนี่ยเป็นมาตรฐานของสากลโลกแต่อย่างใดค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้ก็เราจะมารีวิว Clock Tower Rewind Clock Tower Rewind Adventure สองพันยี่สิบสี่ บนเครื่อง Nintendo Switch ความเปลี่ยนแปลงที่ไม่มีอะไรเปลี่ยนไปเลย รีวิว Clock Tower Rewind
When I was five years old, my father went missing, and soon after that, my mother passed away.
Clock Tower นะคะก็เป็นเกมสยองขวัญเอาตัวรอด ที่วางตลาดครั้งแรกนะคะในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า บนเครื่อง Super Famicom ด้วยสไตล์การเล่นแบบ Click and Point ซึ่งสไตล์นี้นะคะ ปัจจุบันเนี่ยเขาไม่มีเกมไหนเขาทำกันแล้วนะ แต่ในเวลานั้นน่ะก็จัดว่า Clock Tower เนี่ยก็เป็นเกมที่สยองขวัญตื่นเต้นเอาเรื่อง พอการนำกลับมาทำใหม่เนี่ย จะว่ารีเมคก็ไม่ใช่ remaster ก็ไม่เชิง เพราะมันคือ Rewind นั่นเอง เนื้อหาเริ่มต้นเนี่ยก็จะเล่าถึงเจนนิเฟอร์และผองเพื่อน แอน ลอร่า ลอตเต้ ต้องเข้าไปอยู่ในคฤหาสน์นะคะที่มี นาฬิกา Clock Tower อยู่อะ แล้วฝันร้ายเนี่ยก็ได้เกิดขึ้นนะคะ มันก็เป็นพล็อตมาตรฐานของหนัง slasher เลยค่ะ และในเกมนะคะ การเอาตัวรอดของเจนนิเฟอร์เนี่ยก็ต้องเจอกับมนุษย์กรรไกรด้วย ระบบการเล่นนะคะที่เป็นรูปแบบ Click and Point เนี่ยคือเราเนี่ยต้องเอาลูกศรเนี่ยไปที่จุด ตัวละครก็จะกระทำต่อสิ่งที่คลิกนะคะ เช่นคุยสำรวจเก็บของ และที่เหลือนะคะก็คือการค้นหาปริศนาเอาตัวรอดหนีกรรไกรในคฤหาสน์ค่ะ ทีนี้นะคะพอเอามาทำใหม่คือสรุปสั้นๆเลยนะ รียังไงให้เหมือนเดิมคือ Rewind นี่แหละ ระบบการเล่นเหมือนเดิม ดีหน่อยตรงมีการปรับเปลี่ยนอิริยาบถ รายละเอียดเล็กๆน้อยๆในการเคลื่อนไหวของเจนนิเฟอร์เข้ามา ก็มีการควบคุมสะดวกขึ้นไวขึ้นเร็วขึ้น กับสิ่งที่เพิ่มเข้ามาพิเศษมันก็คือระบบ Rewind ค่ะ เวลาที่เราเกิดตายหรืออะไรเราสามารถกดย้อนเหตุการณ์ได้ เพื่อให้เราเนี่ยหนีมนุษย์กรรไกรได้อีกครั้ง แต่เอาจริงๆนะคะ ระบบ Rewind เนี่ยไม่มีประโยชน์อะไรเลย เพราะมันย้อนนิดเดียวค่ะ พอเราตกในมุมอับหรือโดนมนุษย์กรรไกรต้อนย้อนยังไงก็โดนเสียบอยู่ดีนะคะ หาจังหวะหนีจากการ Rewind ไม่ได้ค่ะ อย่างที่ Goulud บอกนะคะ มันคือความเหมือนเดิมแบบจงใจอะ เวลาก็ผ่านเกือบ สามสิบ ปี ในขณะที่เกมอื่นๆเนี่ยเขาเอามา รี เอช ดี หรืออะไรก็ตามอะ เขาก็ยังมีการพัฒนากราฟิก แต่สำหรับ Clock Tower Rewind เนี่ยไม่มีอะไรเลยนะคะ เปิดมามีภาพปกใหม่มาสวย พอเรากดสตาร์ทเข้าไป เอ้า อยู่ดีๆกลายเป็นแบบว่าเมนูสมัย Super Famicom ขึ้นมา แล้วให้เรากดสตาร์ทอีกที เรียกว่าทางด้านกราฟิกและระบบการเล่นเนี่ยไม่มีการพัฒนาจากเดิมเลยค่ะ แล้วก็การเล่น Click and Point เนี่ยมันเอาไปแล้วด้วยในเวลาปัจจุบันนะคะ ก็ยิ่งทำให้ Clock Tower Rewind เนี่ยเป็นการทำใหม่ที่เหมือนไม่ได้ทำอะไรเลยอะค่ะ สิ่งที่ดีที่สุดในเกมเนี้ยมันก็คือเกมต้นแบบต้นฉบับของเขาค่ะ มันยังมีจังหวะวางจุด jump scare ที่ดี ทำให้เกมอะยังมีความสยองขวัญและตื่นเต้น ไอ้จุดดีตรงเนี้ยก็ยังคงอยู่นะคะ แล้วมันจะมีการเพิ่มระบบสุ่มมนุษย์กรรไกรออกมากระตุ้นผู้เล่นเมื่อเราเนี่ยคาอยู่ในห้องไหนนานๆนั่นเอง ซึ่งส่วนที่ดีมันก็คือตั้งแต่สมัยก่อนของเกมมันอยู่แล้วไงสิ่งที่เพิ่มเข้ามานอกจากภาพปก ก็คือให้กดสตาร์ทหนึ่งทีแล้วมีแอนิเมชัน
When I was five years old,
ตอนสั้นๆให้ดู หนึ่งตอน
my father went missing,
แล้วก็มีภาพแบบ comic ประกอบ
and soon after that, my mother passed away.
นอกนั้นก็ จบค่ะไม่มีอะไรละ แล้วก็มีการ เพิ่มที่เอาเข้าจริงๆคือไร้สาระมาก
So I was sent to Granite Orphanage,
เพราะมานิดเดียว
place where I live now,
อย่างน้อยก็ แถมแอนิเมชันทั้งเรื่องสัก ยี่สิบนาทีก็ได้ไง
the mansion
ก็ยัง ดี แต่นี่มีอยู่จึ๋งหนึ่งอะ
known as Clock Tower.
Clock Tower Rewind เนี่ย
We're so lucky to live in a mansion like this.
เป็นเกมที่ดีไหมถ้ามองในมุม คนที่เคยเล่นมาก่อนน่ะมันก็ยังคงเป็นเกม
I'm not so sure about it. I think it's really creepy.
สยองขวัญที่ดี เอา ไว้เล่นย้อน
But it's still better than being in an orphanage, right, Jennifer?
อารมณ์ได้ ความตื่นเต้นระดับหนึ่ง แต่สำหรับถ้าเทียบกับเกมปัจจุบันเนี่ย
I...
ก็
I think it's strange that the owner of the mansion hasn't shown up yet.
Clock Tower Rewind ก็น่าจะล้า หลังมากแล้วล่ะ ไม่ว่าจะในฐานะไหนก็ตามเนาะ Remake Remaster หรือ
And we still don't know why we were all adopted.
การนำเสนอสิ่งใหม่ๆ ถ้ามองในมุมมองคนเล่นเกม ใหม่ๆเนี่ย
Because Mister Barrows loves helping children.
เขาก็อาจจะ ข้ามไปนะคะ เพราะว่าเขาอาจจะเสียอารมณ์เปล่าๆนั่นเอง
And you will get to meet him very soon.
Come, girls. It's time to go to bed and get some sleep now.
Clock Tower Rewind รีวิวคะแนนโดยเกาลัด ความสนุกเนี่ยให้ เจ็ด เต็ม สิบ สำหรับคนที่เคยเล่นมาแล้วก็ยังสนุกเหมือนเดิม ตื่นเต้นเหมือนเดิม ถ้าผู้เล่นใหม่เนี่ยน่าจะไม่รับประกันความสนุกค่ะ ระบบการเล่นเนี่ย สาม เต็ม สิบ คือเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลง มัน มันไม่มีการอัพอะไรให้มันดีขึ้นเลยนะ ซึ่งการกลับมาของ Clock Tower อย่างน้อยเนี่ยมันก็ควรจะแก้ตรงนี้อะไรนิดหน่อยก็ได้ แต่ไม่ค่ะ เนื้อหาให้ เจ็ด เต็ม สิบ จริงๆพล็อตเรื่องของ Clock Tower อะมันคือหนังสยองขวัญไร้ค่ามาตรฐานค่ะ แล้วก็ในการเล่นเนี่ยก็จะมีฉากจบหลายแบบ มันขึ้นอยู่กับว่าเราเนี่ยตอนเล่นเราทำมันลงไปบ้างนั่นเอง ความยากให้ แปด เต็ม สิบ คือเกมจริงๆต้นฉบับมันมีความยากอยู่แล้ว การทำซ้ำครั้งนี้เนี่ยความยากก็ยังอยู่ในระดับเดิม แม้จะมีระบบ Rewind เข้ามา แต่ระบบ Rewind เนี่ยมัน มันก็ไม่ต้องใช้เลยอะ สภาพมันไม่มีประโยชน์อะไรนะคะ ความคุ้มค่าก็ให้ ห้า เต็ม สิบ นะคะ เหมาะสำหรับการสะสม สำหรับคนที่ชอบ Clock Tower เท่านั้นเลย โดยรวมเนี่ยกรันให้ ห้า นะ คือจริงๆอ่ะมันสนุกมันตื่นเต้น ใช่ สำหรับคนที่เข้าใจระบบแล้วก็เคยเล่นเกมนี้ แต่ถ้าเรามาเล่นในเวลาปัจจุบันหรือให้เด็กๆรุ่นใหม่เล่นอะไรอย่างเงี้ย ก็อาจจะสอบตกในทุกๆด้านเลยค่ะ